วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เกมชื่อว่า Yak นะ มันเป็นแนวแบบ Economy เบาๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยนะ เป็นน้องบีกับน้องเทียนนะครับ คือน้องเทียนนี่ไม่รู้อะไรเลย เล่นไม่เป็น แต่ว่าบีเล่นกับพี่ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ trash ผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมาสอนเล่นกัน คือเกมนี้มันจะเล่นได้ สองถึงสี่ นะ เพราะว่ามันมี cart มาให้ สี่ คันนะครับ นี่มันจะมี cart คืออย่างเงี้ย cart มันน่ารักมาก มันจะเป็นตัวตัวยักษ์ ยักษ์นี่มันอยู่ในวงควายหรือว่ามันเป็น ox ใช่ปะ
ออก
ก็คือเป็นวัวชนิดหนึ่งใช่ไหมวัวแบบขนปุยๆนะ แล้วก็ไอ้ cart ตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่ามันสามารถถืออาหารอะไรได้บ้างนะ ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเราเล่น สองถึงสาม คนนะครับ เขาบอกว่าให้ให้รีมูฟไอ้คันนี้ออก คันนี้เวลามัน trade มันจะต้อง trade เป็นคู่ อ่าไม่เป็นไร เราเอาออกไปก่อน แล้วทีเนี้ยเราต้องวางตามจำนวนผู้เล่นนะครับ ถ้าเล่นสี่คนอ่ะมันจะเป็นสี่มุมพอดี ใช่ไหมคือสี่มุม แต่ถ้าเล่นสามคนมันจะเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะ จริงๆตรงนี้ต้องตั้งตรงขอบก็ได้อ่ะคันนี้ก็คันนี้ก็จะเป็นของเทียน คันนี้ของยู คันนี้ของพี่ แล้วก็คือเป้าหมายของเกมอ่ะคือการเอาอาหารไปแลกก้อนหิน
หันไปแลกก้อนหิน
<laughs> อาหารแลกก้อนหิน <laughs> เพื่อเอาก้อนหินอ่ะมาต่อเป็น
พีระมิด
พีระมิด <laughs> เราตั้งชื่อเอง แล้วก็ต่อพีระมิดเสร็จ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันต่อครบ สิบสี่ ก้อนขั้นต่ำก็คือต่อทั้งหมดเป็น สี่ ชั้น เวลาต่อมันมันจะต้องต่อประมาณอย่างนี้ อย่างเงี้ย ต่อเป็นพีระมิด มันจะมาต่อแบบอันเดียวโดดๆมาไม่ได้นะ มันต้องต่อแบบขึ้นมาพีระมิด เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบ สิบสี่ ปุ๊บ ก็จะ trigger end game แปลว่ารอบต่อไปให้เล่นอีกคนละหนึ่งรอบ แล้วก็จบเกมแล้ว แล้วก็มานับคะแนน แล้วการนับคะแนนเนี่ยมันก็จะมีเป็นกระดาษอย่างนี้มาให้ ก็เขียนชื่อไปแล้วก็มานับ มันจะมีการนับคะแนนแบบว่าอ่าเป็นสีเดียวติดกันเยอะแค่ไหน หรือว่าเป็นกลุ่มแบบคำว่ากลุ่มก็คือสองสีที่เอ่อเขาเรียกไงสองชิ้นที่ติดกัน ว่ามีกี่กลุ่ม แล้วก็มีพวกแบบว่าใครมีอาหารเยอะสุด ใครเป็นคนจบเกมก่อน หรือใครได้การ์ดโบนัสก็จะมาบวกคะแนนอีกทีหนึ่งตอนจบเกมนะ โอเค ทีนี้การ set up นะครับ ก็เดี๋ยวเราสอนแบบมี variant ไปด้วยเลยแล้วกันทีเดียวเลยอ่าเราเงี้ยเล่นสามคนใช่ไหม เราจะต้องวางเงี้ยสามมุมเสร็จแล้วเราก็เติมอาหาร อ่าเดี๋ยวเรื่องการวางอาหารนะครับนี่อธิบายเพื่อความเข้าใจหนึ่งรอบนะ คือถ้าเราเล่นสี่คนเนี่ยมันจะมีรถคันนี้ที่มันเป็นอาหารเป็นคู่ใช่ไหม เราอ่ะจะวางอาหารนะครับสาม token of each type ก็คือเนื้อสามนมสามขนมปังสามไว้ในรถคันนี้เลย คือมาถึงปุ๊บมันจะมีเก้าเลย ส่วนถ้าเราเล่นแค่สองถึงสามคนนะครับ หรือแม้แต่เล่นสี่คนเนี่ย <coughs> มันจะมีรถอีกสามคันที่มันจะเป็นแบบห้ามขนมปังห้ามเนื้อหรือห้ามนมนะ เราจะเอาสามโทเค็นของแต่ละอันที่มันสามารถวางได้เนี่ยมาวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคันเนี่ยมันจะมีหกเริ่มต้น อย่างเช่นไอ้คันที่ไม่มีขนมปังเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสามนมสามคันที่ไม่มีเนื้อก็จะเป็นขนมปังสามนมสามและคันสุดท้ายที่ห้ามมีนมก็จะเป็นเนื้อสามขนมปังสามมันจะรวมเป็นคันละหกนะครับคันละหกแล้วก็ไอ้รถรถอันเนี้ยรถเทพเนี่ยมันจะเป็นคันละเก้านะครับก็ อาหารเป็นสำคัญมาก เพราะอาหารเนี่ยพอเล่นไปปุ๊บมันจะไม่มีเติมนะครับ ระหว่างเกม อ่าแล้วเราก็เติมก้อนหิน ซึ่งก้อนหิน อ่ะอันนี้ตัวอธิบายนานเลย ก้อนหินเนี่ย อ่าดูใน rulebook ช่วย อ่า ก้อนหินมันจะมีทั้งหมด แปด สีนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นคริสตัล ซึ่งไอ้คริสตัลเนี่ยมันมันก็คือก้อนหินสีฟ้าใช่ไหม แล้วก็จะมีก้อนหินสีขาวที่เป็นหมอกนะ อ่า มันจะมีไอ้หมอกเนี่ยมันจะมีต้องทำการ set up mountain ด้วยครับ คือตรงนี้ mountain ก็ไม่มีอะไร มันมันจะมีที่ให้วางก้อนหินสีขาวสี่สี่ก้อน เอาง่ายๆ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งอ่า ทีนี้ถ้าเราเล่นแค่ สองถึงสาม คนนะครับ เราต้องเอาสีออกสีหนึ่ง ซึ่งเราออกเอาออกมาแล้ว สี อันนี้เรียกว่าสีอะไร สีส้ม เราสีส้มออกไปหนึ่งสี ซึ่งมันจะมีทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ ที่เหลืออยู่ในถุงเนี้ย ก็จะเป็นสีที่เหลือ อ่า สีละ แปด ชิ้น ถ้าเกิดมันถูกต้อง <laughs> แล้วก็จั่วเลย จั่ว สาม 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 มา มาวางตรงนี้ เรายังไม่ต้องใส่สีขาวลงไปก่อนนะครับ ตอนที่วางคาร์ดละสาม อ่า แล้วระหว่างที่วางอธิบายต่อเลย เพราะว่าไอ้ก้อนหินสีขาวเนี่ยมันคือหมอก เมื่อไหร่ก็ตามที่ระหว่างเราเล่นใช่ไหมครับ แล้วเราจั่วมาเจอสีขาวเนี่ย มันจะเราเอามาวางตรงนี้ก็คือหมอกครั้งที่หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดหมอกเกิดขึ้นเนี่ย ไอตัวยักษ์เนี่ยมันจะมองไม่เห็นทางครับ แล้วจากปกติที่มันวิ่งตามเข็มนาฬิกาเนี่ย มันจะวิ่งไปอีกด้านหนึ่ง เพราะว่ามันมันหลงทาง ทุกตัวจะหันหน้าไปอีกทางหมดเลย อ่า เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นยังไง อ๋อ มีตัวหนึ่งไอ้นี่น้อง มีน้องตัวหนึ่ง อันนี้คือ baby ยักษ์ เป็น first player token ก็คือเขาบอกว่าอะไรนะ คนที่ hairy ที่สุด คนที่ใครที่ขนดกที่สุด ซึ่งใครน่าจะเป็น <laughs> ก็ผมก็มีแค่ตรงนี้ มีแค่หนวด อ่า ก็อย่างเงี้ยเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า ทุกคนจะได้การ์ด อันนี้คนละ อ่า คนละหนึ่งเซต มีสามใบนะครับ เป็นการ์ด action คือเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่เลือกว่าไอ้สามใบเนี้ยอยากเล่นใบไหน ก็วางลงมา
แล้วก็ลง
วางคว่ำลงมา แค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิด เปิดทีละคน เสร็จแล้วก็ reset รอบใหม่ ซึ่งการ์ดทำอะไรได้บ้าง อ่า สมมุติตา ตาผมนะ อันนี้เรา set up เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า สมมุติว่าตาผม เอ้ย อาหารด้วย อาหาร
อืมคนละสาม
อาหารไม่ได้ยังไงนะ
คนละสามใช่ปะ
คนละสามใช่ปะคือ
ใช่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหม ที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วก็ตลาดด้วย
ตลาดกี่อัน
ตลาด อ่า ชนิดละสอง โทษที อ่า วางไว้ข้างหน้าตัวเอง อันนี้ อันนี้คือที่เก็บอาหารเรานะครับ บ้านเรา บ้านเราเนี่ยจะเก็บอาหารได้มากสุดแปดชิ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะหยิบจากรถมาแล้วเราเกินแปดอ่ะ เราก็จะหยิบได้แค่จำนวนที่ได้แปดเท่านั้น งงไหม สมมติพี่มีเจ็ดอ่า สมมติพี่มีเจ็ด แล้วพี่อยากจะหยิบขนมปังเพิ่มอีก เพิ่ม เพิ่มอีก แล้วขนมปังมีสองตรงเนี้ย พี่ก็จะหยิบขนมปังมาได้แค่ชิ้นเดียว อ่า โอเค ส่วนอันนี้คือตลาด ตลาดก็จะเริ่มต้นมาโดยมันมีสองชิ้น อย่างละสองชิ้นดูตรงกลาง อ่า โอเค ทีนี้เริ่มต้นมาใช่ไหม สมมุติว่าการ action นะครับ เรามีสาม choice ให้เลือก อ่า อันดับแรกคือการ แลกของ คืออันนี้ การ์ดอันนี้บอกว่าเอาอาหารไปแลกหินได้ได้มากสุดสามก้อน ซึ่งถ้าพี่อยากจะแลกใช่ไหมอ่ามันจะมีบอกตรงนี้ครับ ตรง player board ของเราว่าเราจะต้องแลกยังไง อย่างเช่น ถ้าแลกอาหารหนึ่งชิ้นจะได้ก้อนหินหนึ่งก้อน ถ้าอาหารสามชิ้นจะได้สองก้อน หรือถ้าอาหารห้าชิ้นจะได้ก้อนหินสามก้อน แต่ว่าผมอะอย่างเงี้ยผมอยากจะแลกสองชิ้นเลยอ่ะนะเอาสีดำมาแทน อันนี้คือคริสตัลใช่ไหม
ใช่
เอาออกไปอันหนึ่งก่อนอ่าโอเค สมมติผมอยากจะได้สีดำกับสีเทาสองชิ้นนี้ใช่ไหม ผมจ่ายอาหารสามชิ้นก็จะแลกสองชิ้นได้ แต่อาหารสามชิ้นเนี้ยมันมีนมด้วยไง
อืม
ซึ่งไอ้วัวตัวเนี้ยมันบอกว่ารถคันนี้ไม่เอานม
อืม
ผมก็จะทำผมก็คือต้องใช้ได้แค่สองชิ้นนี้
อืม
ก็กลายเป็นว่าก็จะเข้า tier แรกก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแค่นั้น
อืม
มันเหมือนกับมันดักไว้ให้ตาแรกเราไม่สามารถแลกสองชิ้นได้
อืม
อ่า สมมติตาแรกผมรู้สึกว่าไม่เอาชิ้นเดียวก็เอาวะ ก็ใส่ไปสองชิ้น เอ้ยใส่ไปหนึ่งดิ
หนึ่ง
ขนมปังแค่อันเดียวพอเพื่อเอาสีดำแล้วกัน มาวาง ซึ่งการวางตรงเนี้ยไอ้ที่เราจะต่อพีระมิดเนี่ยมันจะมีเส้นปะมาให้ห้าอันใช่ไหม ซึ่งเราจะมาวางแบบตุกติกมาวางกึ่งๆไม่ได้ ก็วางให้มันตรงล็อกมันไป
อืม
แล้วพอวางเสร็จห้ามไปขยับมันแล้ว
อืม
แบบวางแล้ววางเลย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาแบบแอบขยับนิดนึงอะไรเงี้ยนะ คือเราจะวางตรงไหนเราก็วางไปเลยนะครับ แล้วก็จบแล้วนี่ไง คือแลกของเสร็จแล้วก็ต่อพีระมิดจบแล้ว action ผม action เทียน เทียนอาจจะเอาอาหารก็ได้สมมุติเทียนทำเป็น action อาหาร อ่า action อาหารคืออันนี้รูปนี้นะครับ
อืม
คือเอาอาหารชนิดเดียวกัน กี่ชิ้นก็ได้จากรถ อย่างเช่น อย่างเงี้ยเริ่มต้นมาเนี่ยด้วยความที่มันเริ่มเพิ่งเริ่มต้นไง มันเลยมีนมแค่หนึ่งขนมปังแค่หนึ่ง
ใช่
แต่ถ้าเล่นไปสักพักนมอาจจะมีห้าก็จะหยิบนมได้ทีนึงห้าขวดเลยแต่ถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะหยิบนมได้แค่ขวดเดียว
อืม
เอาไปวางไว้ที่บ้าน แล้วก็เขาให้เราเนี่ย
จั่ว
จั่วก้อนหินหนึ่งก้อน
แบบไม่
จากถุง
ไม่ต้องดูเหรอ
หยิบแบบไม่ต้องดู หยิบมาปั๊บ
อืม
สีแดง
อ่ะ ก็ใส่ไว้บนรถนี้ ซึ่งรถเนี่ยจะบรรจุหินได้ทั้งหมดสี่ก้อน แม็กซิมัมได้แค่สี่อ่ะเมื่อกี้ลืมไป ไอพอเราเราเติมคาร์ดเสร็จเนี่ย เราต้องเอาไอ้ frog พวกเนี้ยใส่ลงไปในถุงเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจั่วมาเจอมันมันจะหมุน อ่ะโอเค อันนี้คือจบแล้ว ส่วนของ B แนะนำการ action สุดท้ายแล้วกันก็คือการหยิบของจากตลาด เขาบอกว่าการหยิบจากตลาดเนี่ยให้หยิบได้ หนึ่งถึงสอง ชิ้นอะไรก็ได้
ก็หยิบสองเลย
ก็อาจจะหยิบอ่าเนื้อกับนม หรือเป็นเนื้อเนื้อนมนมก็ได้ แล้วก็ให้หยิบอ่าก้อนหินสามก้อน เราเลือกแค่ก้อนเดียว
อืม
อ่าซึ่งพอหยิบมาสามก้อนเสร็จใช่ไหมเลือกแค่ก้อนเดียวอ่ะเอาอันไหน
เนี่ย
อ่าเขาบอกว่าให้ใส่ใน cart อันไหนก็ได้ไม่ต้องเป็น cart ตรงหน้าตัวเองเมื่อกี้ของเทียนคือต้องวางหน้าตัวเองเท่านั้นแต่เนี่ยคือใส่ใน
อืม
cart ไหนก็ได้ อ่าวางงี้ปุ๊บ จบแล้ว นะครับคือเมื่อกี้ที่ผมเริ่มออเดอร์เห็นไหมมันเริ่มจากผมเพราะว่าผมมีเจ้าเจ้านอน ทีเนี้ยเราจบแล้วใช่ไหมก็ วนครับ เก็บเก็บการ์ด action อ่าสามใบเนี่ยขึ้นมือ แล้วเอานอนไปวางไว้หน้าอยู่อยู่ได้เริ่มก่อน
แล้วก็เวียน
แล้วพวกนี้ก็จะเดินครับเดินวนตามเข็มไป นี่ drift มาเลยปั๊บ แล้วก็เริ่มต่อไปก็เล่นเหมือนเดิมเริ่มจากอยู่ ทีนี้ อ่าเวลาเล่นไปใช่ไหม บางทีเนี่ยมันจะมีตอนที่เรามีอาหารเยอะมากพอที่เราจะซื้อก้อนหินได้ทั้งหมด สมมติผมซื้อหินทีเดียวสามก้อนใช่ไหม อ่าสมมติเอามาวาง อ่าทีเนี้ย การซื้อหินเนี่ย มันจะมีนิดนึงก็คือหินคริสตัลนะครับก็คืออันนี้ มันเป็นหินเทพนะครับมันนับเป็นสีอะไรก็ได้นับเป็นแบบ wild token ซึ่งการจะซื้อหินคริสตัลเนี่ยต่อหนึ่งก้อนที่เราซื้อเนี่ยต้องจ่ายหนึ่งอาหารเพิ่มนะครับอย่างเช่นผมอยากจะซื้อสองคริสตัลใช่ไหมผมต้องจ่ายทั้งหมดสามอาหารเริ่มต้น แล้วก็บวกอีกสองอาหารอะไรก็ได้ที่ตรงตามเงื่อนไขของรถเข็นคันนี้ก็คือห้ามเป็นขนมปัง อันนี้คือตามหลักของคริสตัลนะทีเนี้ยถ้าเกิดผมเล่นไปแล้วใช่ไหมผมซื้อผมมีผมมีอาหารเยอะผมแลกไปจนหมดเลย แล้วรถคันนี้มันว่างแล้ว ก่อนที่จะเริ่มรอบต่อไปผมต้องจั่วสามก้อนครับ เพื่อมาเติมรถคันนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการเติมหินแบบอัตโนมัตินะครับ คำถามต่อไปคือถ้าเกิดคนหยิบของจากตลาดไปหมดแล้ว แล้วทำยังไงอ่ะ action ตลาดก็จะหยิบของไม่ได้แล้วของมันจะเติมไหมก็คือคำตอบคือไม่มีนะครับไม่มีการเติมของในตลาดยกเว้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะแลก เราจะแลกของแล้วรถคันนี้อาหารเต็มสมมติ อ่าสมมติว่าคันนี้มีนมอยู่แปดขวดเลยอ่าสมมตินะครับ มีแปดขวดแล้วผมอยากจะ เอานมมาแลกกับก้อนหินอีกเนี่ย ผมแลกได้ครับแต่ว่านมที่เกินเก้าขวดขึ้นไปเนี่ยมันจะมาวางในตลาดแทนก็จะเป็นการเพิ่มในตลาด โอเคก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ แค่นี้เองก็คือเล่นไปเรื่อยๆมันจะวนไปเรื่อยๆครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนจั่วได้ ไอเนี้ยก้อนขาวเนี่ยครับไม่ต้องวางลงไปตรงนี้นะมันมันอันเนี้ยเป็นก้อนเมฆมันไม่ใช่ก้อนหิน เราจะมาวางตรงนี้ วางปั๊บ แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะหมุนเปลี่ยนด้านครับ แล้วพอทุกคนเล่นจบมันก็จะวนไปอีกท่าอีกด้านหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันครบสี่อันใช่ไหมครับ ให้โลเอาออกใส่ในถุงใหม่แล้วก็เอาก้อนเมฆตรงนี้ออกแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ครบสี่อันเสร็จอีกรอบหนึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือมันเหมือนกับว่าจะมีการหมุนแค่เต็มที่เจ็ดครั้ง นะครับประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ มาที่การนับคะแนนเลยไหมเพราะว่าน่าน่าจะหมดแล้วอ่ะนับคะแนนก็อันนี้ผมเรียงมาแล้วนะครับ มาดูการนับคะแนนกัน <gasps> เกือบไปแล้ว สิ่งปลูกสร้างของอารยธรรม อ่าทีนี้การนับคะแนนนะครับ มันจะเป็นยังไงมาลองดูกัน อันดับแรกเนี่ยเราจะนับคะแนนจาก ยังไงวะ อันไหนที่มีสองกลุ่มที่มีสองนะครับ อ่ามาดูตรงนี้ อันไหนที่มีสองบ้าง ต้องดันเป็นต่อไปนิดนึง
สีเหลือง สีเหลือง
มีกี่กลุ่ม
หนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ป
หนึ่ง สอง
สองกรุ๊ป
สองกลุ่มใช่ไหมไอคริสตัลนับเป็นสีอะไรดีคริสตัลมีสองอันใช่ป่ะ
อันล่างสุดนับเป็นสีน้ำเงิน
อันเนี้ย
อันอ๋อ
ถ้างั้นทั้งหมดก็นับเป็นสีแดงหมดเลยดิ
เออทั้งหมดนับเป็นสีแดงใช่ใช่
สามสี่ห้าอ่ะคริสตัลสองอันนี้นับเป็นสีแดงนะโอเคถ้างั้นแสดงว่าอย่างเงี้ยจะมีอ่าอันนี้รอบ sample นะครับ อันนี้คือ Board Game Wanderer ชื่อยาวไปอีก อ่ะกลุ่มที่มีสองมีทั้งหมดสองใช่ป่ะ
ใช่
เหลืองเหลืองอ่ะกลุ่มที่มีสาม
มีแค่หนึ่ง
มีกลุ่มนี้ก็คือเป็นหนึ่งกลุ่มที่มีสี่
สีแดงนับไม่ได้เหรอ
ไม่มี
สีแดงเดี๋ยวเราจะนับคริสตัลตรงนี้เป็นแดงด้วย
คริสคริสตัล
อ๋อ
จินตนา
อ๋อ
พิเศษ
จินตนาการว่าสองอันเนี้ยเป็นแดง
ใช่มันอยู่ติดกันก็เลยนะเป็นสีแดงได้
อ่ะ ยังไงนะกลุ่มที่สี่มีปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี กลุ่มที่ห้ามีหนึ่ง
กลุ่มที่ห้ามีหนึ่งกลุ่มที่หก
กลุ่มที่หกไม่มี
สามสี่ห้าไม่มีและกลุ่มเจ็ดไม่มี
มีกลุ่มที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะ อ่าหนึ่งเดี๋ยวมานับเป็นอันเนี้ยแบบก้อนเดียวแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาบอกว่าอันไหนที่เป็นกลุ่มที่เป็นแบบสองสองสองอ่ะทุกๆสองแบบนับเป็นกลุ่มกลุ่มละสองงงไหมก็มีจะมีหนึ่งกับสอง
อืมมีแค่สอง
แค่นี้ไงสองอ้าวก็ไม่ถึงเกณฑ์ตรงนี้ดิ
ใช่
อ่ะก็ถือไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็อันที่เป็นแบบหนึ่งที่มันไม่อะไรเลย
มีหนึ่งสองสาม
มีหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามเขาใส่มาตรงนี้สามถ้าเกิดมีอาหารเยอะสุดด้วยได้อีกสองคะแนนตอนจบตรงหน้าเราแล้วก็คนที่เป็นคนเติมสิบสี่ชิ้นครบก่อนเนี่ยเราจะได้ไอตัวนี้ครับเป็น
อืม
stupa marker นะครับหรือภาษาไทยก็คือ marker สถูปซึ่งสถูปแปลว่า
ว่าอะไร
แล้ว Google แล้วไงเมื่อกี้แปลว่าอะไร เจ ดี อะไรอย่างว่าเอาไว้เก็บ
เก็บกระดูกพระพุทธรูป
เก็บกระดูกเออสสสตูปาเนี่ยครับมาไว้ที่เราไอสตูปาเนี่ยนับเป็นสามคะแนนนะอ่ะแล้วก็บวกคะแนนรวมกันนะครับเพราะว่าใครได้เยอะที่สุดทีนี้มันจะมีอันนึงคือ variant นะครับ variant คือเป็นตัวเสริมของเกมซึ่งมันจะมีทั้งหมดแปดใบเราจะสับมานะครับแล้วก็วางซึ่งเดี๋ยวผมจะวางแบบชนิดวางชนิดละหนึ่งแล้วกันอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อุ้ยลั่นลั่นอันนี้ก็คือตอนจบเกมเนี้ยจะมีคะแนนตรงนี้เพิ่มมาอีกอันนี้บอกว่าใครก็ตามที่มีสีนี้เรียกว่าสีอะไร ช่วยผมหน่อย
สีเทา
สีเทา
สีเทา สีเทาเยอะที่สุด อันดับหนึ่งเลยนะ ได้ห้าคะแนนแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นอันดับหนึ่งเท่ากันอย่างเช่นเทียนกับ
อืม
B เนี่ยมีคนละสิบก้อนเลย
อืม
ทั้งสองคนจะได้แค่คนละสามคะแนน
อืม
แบ่งคะแนนกันไป
อืม
หรือถ้าเทียนมีสิบก้อนคนเดียว เทียนได้ไปห้าคะแนน
อืม
ส่วนพี่กับ B มีคนละห้าก้อน เราจะ เอ้ย ส่วนถ้า B มีห้าก้อน พี่มีสองก้อนใช่ไหม B ก็ได้สามแต่ถ้าเกิดอันดับสองมันเท่ากัน
อืม
จะไม่มีใครได้คะแนนตรงนี้เลย
อืม
อ่า ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าถ้าจบเกมเนี่ยเราไม่มีสีดำเลย เราโดนลบสามคะแนน
อืม
เพราะว่าบังคับให้เราเลือกสีดำ
อืม
ส่วนนี้บอกว่าเราเนี่ยจะต้องวางสีนี้ก็คือน้ำตาลตามแถวนี้เท่านั้น แถวที่สองไม่ก็แถวที่สี่ เพื่อให้ได้คะแนนเพิ่มก้อนละสองคะแนน
มันคือสีแดงอะ
สีแดงเหรอ โทษโทษ
สีแดง
อ่ะ ซึ่งมันก็จะมีอย่างเงี้ยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสี
เหลือง
เอ้ยเหลืองอ่ะเอ้ยพวกคุณ
ส้มส้ม เหลืองเหลืองส้มส้ม
เหลือง
เห็นผมดูสีไม่ออกแล้วกันนะ
เหลืองสีส้มคือสี
อ่ะถ้าวางในใน pattern ตรงเนี้ย ตรงมุมอย่างเงี้ย จะได้ลูกละหนึ่งคะแนนเพิ่ม ส่วนอันสุดท้ายคืออย่างเงี้ย ก็จะต้องวางเป็นโซนอย่างนี้เท่านั้นนะ ก็จะมีหลายแบบ มันก็จะให้คะแนนคล้ายๆกัน
แต่ละรอบมันจะเปลี่ยนไหมอะพี่
เราสับไง เราสับเอาแค่สามใบ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ่า
แรนดอมมาสามใบเหรอ
ใช่
เอาแค่สามใบเท่านั้น
ใช่ แค่นี้เอง ใครคะแนนเยอะสุดก็ชนะ ถ้าเกิดคะแนนเท่ากัน เป็นยังไงวะ ต้องอ่านก่อน ยังไม่เคยเล่นแล้วคะแนนเท่ากัน
อันอันนี้เมื่อกี้ไม่นับสีอะไรทำไมสิบสี่มันสิบห้าอันไม่ใช่
ไม่พี่หมายถึง
อ่ะสิบสี่หมายถึงว่าสิบสี่บังคับให้จบเกม
ใครถึงสิบสี่ก่อนเนี่ย
อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่า อ๋อ มีงานหนึ่งคือ เวลาเรามีหินเยอะตอนจบเกมอะ สมมติว่าตาสุดท้ายบังคับจบใช่ไหม แล้วเรามีหินแบบเราสามารถต่อได้อีกอะเราสามารถต่ออย่างนี้ได้ด้วยนะ คือต่อต่อไปอย่างนี้ไปเลย อย่างเงี้ย
ต่อขึ้นไป
ต่อขึ้นไปเลยก็ได้ เท่าที่เราจะต่อได้ เท่าที่เรามีอาหารแรกพอ มันมันก็ยังนับเป็นว่าอันนี้เป็นกลุ่มเดียวกันอยู่ คือถ้าไม่เป็นเหลืองหมดเลยก็นับไปเลยเนี่ยสิบชิ้นก็นับไปเลย
อ๋อ
ต่อไปอย่าให้ร่วงแล้วกัน
เออเออ
โอเค ก็อ่ะหาไม่เจอว่า หาไม่เจอว่าถ้าคะแนนเท่ากันมัน share victory หรือว่ายังไง น่าจะคะแนนเท่ากันก็น่าจะ share victory นะ โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการเล่น Yak นะ มันมี rulebook มันน้อยมากนะ rulebook เนี่ยเนี่ยคือ rulebook นะ มันไม่ได้เป็นหนังสือด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นแบบว่า leaflet อะมันมีทั้งหมดหกหน้า แต่ว่า
รวม
หน้าแรกอะก็เป็นบอก component แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็เป็นหน้าปก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีจริงแค่สี่หน้าเองวิธีการวิธีการเล่นนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็ component มันน่ารัก แต่ว่าจะสนุกหรือเปล่า ลองเล่นดูก่อน ค่อยว่ากัน โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ